อะไรครับนี่ อยู่ไหน อยู่ไหนควงไหม อยู่ไหนควงไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคั่วทาโร่นะ ทาโร่ที่เป็นปลาเส้นอะถุงใหญ่มากขนาด ครึ่งกิโล ครึ่งกิโล180 บาท นี่นะคะ วันนี้เราทำก๋วยเตี๋ยวกินกัน กระทะมันก็เลยเป็นกระทะที่ มีน้ำมันกระเทียมเจียวหอมไว้แล้ว อ้าว อันนี้น้ำมันแบบขลุกขลิกขลุกขลิกนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ใส่น้ำมันเยอะ เอาพอแบบให้มันกรอบๆพอ คือทาโร่เนี่ย ถ้าเกิดสมมุติปกติ ถ้าเรากิน ธรรมดาไม่ได้คั่วหรือว่าอบไมโครเวฟเนี่ย มันก็จะ ออกเหนียวเหนียวนิดนึง แต่ว่าถ้าเรามาคั่ว มาอบไมโครเวฟ มันก็จะ มีความกรอบความหอมขึ้นมาอีก นี่นะคะ นิดเดียวเราคั่วประมาณแค่แป๊บเดียว คั่วไฟอ่อนๆนะคะ จี่เขาเรียกจี่ไฟ จี่ให้หอม คั่วไฟให้มันร้อนๆหอมๆโอเคพอแล้วค่ะ พอแล้วนะอันนี้นะแล้วเดี๋ยวเราก็ มากินได้ละ หอมๆกรอบๆแบบนี้เลย นี่เลย เส้นมันก็จะกรอบรอทิ้งไว้ให้เย็นสักแป๊บหนึ่ง เนี่ยค่ะ ทิ้งไว้ให้เย็นๆแล้วเส้นก็จะกรอบจะหอม นะอันนี้คืออีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้ทาโร่อร่อยขึ้น นะคะ ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายจะมา สาธิตวิธีทำปลาหมึกอีกนะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบาย